เห็นเม็ดที่หว่านไปแล้วบ่ นี่หว่านประมาณนี้ นี่ ย่างตรงไป แล้วก็กลับมา ตรงไปกลับมา เอา ทดสอบ นี่ เอาบริเวณส่ำนี่เจ้าของนี่ นี่ นี่ย่าง นี่
ข้างหน้าเจ้าของ
เออ นะ ข้างหน้า ข้างหน้า นี่มา เพลงสิ เพลงสิ โอ้ วัยรุ่นชาวนาครับ วัยรุ่นชาวนา ฝึกหว่านข้าวนะครับ มันบางโพดเด้นั่น มันบางโพด นั่นสิ นี่ นี่มันบางโพด อ่ะ บ่ ฮอดบางกันนั่น กลับมาบัดนี้ กลับมา หันหน้าไป จังสิคือเก่าบัดนี้ เอา เคยหว่านบ่เนี่ย
บ่เคยครับ
เทื่อแรกเลยบ่
แม่นครับ เทื่อแรกก็เก่งเลย
โอ้ย มึงจำไว้เด้อ หม่องนี้ หม่องที่มึงหว่านนี่ มาเบิ่งแล้วมันสิเกิดบ่
ครับผม
เออ นั่น มันก็หว่านสม่ำเสมอเด้ล่ะ ไป ฮอดส้นแล้วก็กลับขึ้นมาบัดนี้ จำเอาหม่องหว่านแล้ว นี่ มื้อสันวันดี มื้อหว่านข้าว 15 ค่ำ 15 ค่ำแล้วมื้อนี้ บรรยากาศเว้ย สุดยอด วันนี้เรามีแรงงานหลายคนนะครับ เอากลับขึ้นมาบัดนี้ โอ้ หนาเกินไป หนาเกินไป หนาเกิน หนาเกิน นี่ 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 หนาเกิน นี่ นี่ หม่องเก่าตัวนั้นแบ่ง หม่องเก่าเนี่ย นับมาพี่ นับพี่ โอเค เริ่มที่ เริ่มจากนี้มันกลับไป โอ้ย